ใกล้ ไกล
ก็เหงาเหงาครับ
I'm lonely, homesick.
ตอนมาใหม่ๆก็อาจจะยังไม่ชินนะคะ
Everything was very exciting.
กดดันนะครับ
แอบเป็นห่วงนิดๆเพราะว่าไกลจากบ้านนะคะ
ช่วงเวลาแรกๆมันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ตื่นเต้นนะครับแล้วก็กลัวด้วย
ผมก็กังวลนะครับว่าเออผมจะปรับตัวทันหรือเปล่า
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นมหาวิทยาลัยของนักศึกษานานาชาติจริงๆค่ะ แล้วเพื่อนๆเรามาจากไหนกันบ้างนะ
I'm from Myanmar, from Tachileik.
มาจากจังหวัดลำปางครับ
I come from Germany.
โตที่เชียงใหม่ค่ะ
มาจากจังหวัดยะลาค่ะ
ยะลาครับ
ยะลาครับ
จังหวัดภูเก็ตค่ะ
อัมฮุย
จังหวัดน่านครับ
ชลบุรีค่ะ
เชียงใหม่ครับ
กรุงเทพมหานครครับ
สุโขทัยครับผม
Uh, my mom was from Cameroon, my dad from Jamaica.
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตั้งอยู่ที่เชียงราย จุดกำเนิดอาณาจักรล้านนา ปัจจุบันเชียงรายอยู่ในภูมิศาสตร์ ศูนย์กลางอนุภูมิภาคสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขง และดำรงความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์และวัฒนธรรมต่างๆมาจนถึงปัจจุบันค่ะ มหาวิทยาลัยที่อยู่เหนือสุดในสยาม อืม ช่างไกลจริง
จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลเลย ก็คืออยู่ห่างจากสนามบินเพียงแค่ สิบห้า กิโล แล้วก็ห่างจากตัวเมืองแค่ ยี่สิบ กิโล
แล้วอะไรเป็นแรงดึงดูดให้เขามารวมกันที่นี่นะ
มีอาจารย์ที่ปรึกษาผมก็บอกว่าที่ไทยเนี่ยมีมีหมอแม่ฟ้าหลวงแล้วก็สวยดีศึกษาอะไรก็ดีดีดีเนี่ย
อยากจะลองมาเหนือดูบ้างสักครั้งในชีวิต
ที่สำคัญเลยเนี่ยคือมหาลัยแห่งนี้สอนเป็นภาษาอังกฤษครับ
I decided to study here uh, in Thailand because basically my, my elder brother used to live in Bangkok, and then he actually invited me in Thailand. So
พ่อแม่ก็อยากให้มาเรียนในสถานที่ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง
ได้อยู่ใกล้บ้านด้วย
แม่หนูก็แบบเห็นมหาวิทยาลัยในทีวี เป็นคนเหนือแล้วก็เลยชอบอากาศเย็นๆของภาคเหนือมากกว่า
In Northern Thailand, it seemed like very beautiful, and then it's an international international school also, so I just came here.
ถ้ามาเรียนที่นี่ก็อาจจะได้เป็นกระบอกเสียงให้กับคนยะลาและก็คนสามจังหวัดนะครับ
แล้วอะไรที่ทำให้พวกเขาสนิทกัน รับน้องอย่างซึ้งๆ หรือเข้าชมรมอย่างฮา
พอน้องๆได้เข้ามาเนี่ยน้องๆก็จะพบกับชมรมสันทนาการเป็นชมรมแรกเลยค่ะ
ชมรมเชียร์ ชมรมดนตรีไทย พี่ปุ๋ยจะมาบอกว่าเข้าชมรมดียังไงคะ
อยู่ในชมรมดนตรีไทยใช่ไหมคะ ก็เจอเพื่อนคนเหนือเยอะมาก
ลองให้อะไรกับตัวเองบ้าง
ชมรมมุสลิม
เคยเคยได้ยินในเรื่องของชมรมมุสลิมที่เขาต้อนรับน้องๆมุสลิมที่ไกลจากบ้านในเรื่องของไม่ให้ห่างไกลจากศาสนาอิสลามด้วย ซึ่งพอได้มาอยู่จริงๆแล้วก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองจริงๆค่ะ
ก็มีการรวมตัวกันนะครับที่มาเรียนที่นี่
และกิจกรรมเติมเต็มพลังสร้างสรรค์กำลังใจ ความผูกพันจากพี่สู่น้องที่มีให้อย่างอบอุ่นใต้ร่มเงาบ้านหลังที่สองของเรา
People here is very nice.
Okay, I get many new friends and now I'm happy to be here.
พออยู่ไปสักพักหนึ่งมีกิจกรรมมีเพื่อนแล้วก็ได้เรียนก็เลยคิดว่าไม่มีเวลาว่างจะไปเหงาแล้วค่ะ
It comes and goes in waves. I... This one's for the faithless, the ones that are surprised. They're only where they are now, regardless of their fight. This one's for believing.
ก่อร่างสร้างมอ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นมหาวิทยาลัยที่คิดมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก University in the Park มหาวิทยาลัยของเราถูกขนานนามว่า University in the Park ไม่ผิดความจริงใช่ไหมล่ะคะ อาคาร เก้าสิบ หลัง สไตล์ล้านนาประยุกต์ กลมกลืนไปในแมกไม้เขียวๆ ท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์ของเมืองเหนือ สร้างอาคารงอกเงยจากแกนหลักและแกนรอง ลานดาวจำลองรูปแบบมาจากแผนที่ดวงดาวที่สมเด็จย่าท่านทรงโปรด ณ พระตำหนักดอยตุง
บรรยากาศ ที่เป็นเลิศครับ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแบบดูวิวภูเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็มีกำลังใจเรียน <laughs> ตื่นขึ้นมาเรียน
The nature is very beautiful. Uh, I'm very happy to um, study at a place like here.
ในยามอาทิตย์อัสดง แสงเหลืองทองฉาบทาหมู่อาคาร ลานดาวก็พลันเป็นลานเพลิน พระอาทิตย์ยามลับฟ้าตะวันตก ก็เป็นทัศนียภาพที่จำเริญใจจริงๆค่ะ
มหาลัยในสวนสาธารณะจริงๆ เขาเรียกว่าอะไรอะ In the Park อะค่ะ
วันนี้ มหาวิทยาลัยของเราเพียบพร้อมทั้งบุคลากร ทรัพยากร สื่อการศึกษา และเครือข่ายที่สนับสนุน ในวันนี้มหาวิทยาลัยของเรามี สิบสอง สำนักวิชา ห้า ศูนย์ และ แปด หน่วยงานพิเศษ ที่พร้อมผลิตบัณฑิตคุณภาพ และขับเคลื่อนองค์ความรู้วิชาการไปสู่สังคม เรามี เจ็ดสิบสี่ หลักสูตร ให้เลือกเรียน แบ่งเป็นปริญญาตรี สามสิบสี่ หลักสูตร ปริญญาโท ยี่สิบห้า หลักสูตร และปริญญาเอก สิบห้า หลักสูตรค่ะ ส่วนคณาจารย์ของเรานั้น น่ารักและเป็นกันเองขนาดไหน ต้องตามไปดูค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Welcome to M F U.
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
สวัสดีค่ะ
Oh, hi.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แม่ฟ้าหลวงนะคะ
The teacher is also cool. The teachers like teaching like very well.
อยู่ดี มีสุข พอเริ่มเลี้ยวจากถนนพหลโยธินสายหลัก ความเขียวร่มรื่นก็จะปรากฏตรงหน้าแล้วล่ะค่ะ ถึงแม้อาคารจะมีถึง เก้าสิบ หลัง แต่ก็ไม่แน่น เชื่อมต่อด้วยระเบียงทางเดินร่มรื่น ที่กำหนดระยะเดินไม่เกิน สี่ร้อย เมตร ส่วนการสัญจรทางไกลระหว่างอาคาร เรามีรถไฟฟ้าไว้บริการ และอยากจะบอกว่ามอของเราเป็นสวรรค์ของนักขี่จักรยานจริงๆค่ะ แล้วมอของเรามีแต่ตึกตึกตึกหรอ
สถานที่ที่น่าสนใจก็จะมีอย่างเช่น วิหารพระเจ้าล้านทอง ซึ่งมีพระพุทธรูปที่สวยงามมากประดิษฐานอยู่ที่นั่น แก่พระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จย่า ซึ่งนักศึกษาก็จะเดินผ่านไปผ่านมากราบไหว้บูชา ลานดาวนะคะซึ่งเป็นลานดาวที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีความสวยงามนะคะนักศึกษาก็จะออกมาใช้เวลาว่างในการพักผ่อนร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะศูนย์จีนนะคะหรือศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธรนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะด้วยรูปแบบโครงสร้างตึกที่ออกมาได้แบบสวยงามมากนะคะก็นักศึกษาสามารถเข้าไปแล้วก็ ไปหาความรู้ที่นั่นได้ค่ะนอกจากนั้นก็จะยังมีวนาสมซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะมีความสวยงามมากสอดคล้องกับภูมิประเทศของมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็จะมีศูนย์กีฬาค่ะซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีสระว่ายน้ำระดับมาตรฐานรวมถึงมีโรงยิมฟิตเนสนะคะซึ่งนักศึกษาทุกคนก็สามารถใช้บริการเหล่านี้ได้หมดเลยค่ะ
เอ๊ะ แล้วนี่มันกีฬาอะไรกันนะ แต่งตัวดูแปลกจัง ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ที่หอประชุมใหญ่ ก็มักจะมีกิจกรรมศิลปวัฒนธรรมดีๆให้พวกเราได้เลือกเสพเสมอๆ กิจกรรมเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราเติบโตทางความคิดด้วยนะคะ เลิกเรียนหรือพักจากกิจกรรมสนุกๆแล้ว ก็กลับหอพักกันเถอะค่ะ เดี๋ยวมุ้งบิ้งจะเป็นคนพาชมหอพักในสวนค่ะ กลับมาถึงหอพักก็หายเหนื่อย จะตั้งวงคุยชิลๆกับเพื่อน ช่วยกันทำการบ้าน หรือจะเล่นอินเทอร์เน็ตบนห้องก็แล้วแต่อัธยาศัย
ตอนนี้นะจุดนี้เวลานี้เนี่ยคิดว่ามี สิ่งอำนวยความสะดวกสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างในมหาวิทยาลัยที่นักศึกษาเนี่ยจะสามารถเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ได้โดยที่ ไม่ต้องออกไปที่ไหนอีกแล้วนะคะมีทั้งความสะดวกสบายความปลอดภัยที่มีในนี้อย่างเต็มที่นะคะ
ภูมิรู้ ภูมิธรรม จุดเด่นของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง นอกจากจะเป็นเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางในการเรียนการสอนแล้ว เรายังเน้นการรู้ผ่านการปฏิบัติจริง
อยากจะทราบว่าแบบเซรามิกอะทำกันยังไง ยากหรือง่ายแค่ไหน
การทำแลบจะทำให้เรารู้จักวิธีการแก้ปัญหา การพัฒนา Product ว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อันแรกที่หนูพูดถึงก็คือในเวชกรรมแผนไทย ซึ่งอันนี้จะเอาไปใช้เหมือนกับวินิจฉัยโรคต่างๆนานา
สถานที่นี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากๆเลย ดีแค่ไหนไปดูกันค่ะ เกิ้ลกับซันชายพร้อมจะอธิบายให้เราฟัง
Library helped me everything about even I'm going to um, to uh, um, have some solution for the examination. I have like I have many book to read. Like for example, from my major, I'm software engineering, so I have to t read a lot of code. I have to understand it.
เพราะว่าห้องสมุดคือโดยส่วนตัวแล้วมันเหมือนกับให้เราได้เข้ามาหาข้อมูลที่เยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วอย่างเกิ้ลเกิ้ลชอบทำขนม ห้องสมุดของมอเราเองก็เรียกว่าสนับสนุนให้เราแบบได้อ่านได้ค้นคว้าทั้งจากหลายๆสื่อมากขึ้นนะคะ
ด้วยปณิธานขององค์สมเด็จย่าที่ทรงปรารถนาอยากเห็นเด็กไทยก้าวหน้าทั้งคุณธรรมความรู้ ทางมหาวิทยาลัยจึงกำหนดเป็นภารกิจว่าจะต้องสร้างบัณฑิตที่มีภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิธรรมที่หมายถึง ใจที่การุณ แบ่งปัน รู้จักเสียสละเอื้ออาทร มอของเราจึงสนับสนุนให้เราออกมาเรียนรู้โลกกว้าง เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วม แม้คนที่มีพื้นฐานวัฒนธรรมต่างกัน เคารพความแตกต่าง และพร้อมจะก้าวเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม สิ่งเหล่านี้หาไม่ได้จากห้องเรียนเพียงอย่างเดียว
เวทีที่นุชได้มีส่วนร่วมนะคะ ก็จะเป็นเวทีการประชุมสมาคมสหประชาชาตินะคะ ครั้งที่ หกสิบแปด ที่กรุงนิวยอร์กค่ะ อเมริกาค่ะ
เวทีของ Youth อาเซียนครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับสำหรับเวทีที่ผมไปนะครับก็ผมไปในสายของศิลปะนะครับก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและก็ศิลปะของญี่ปุ่นด้วย
เราได้เรียนรู้การแบ่งปันจากภารกิจของมหาวิทยาลัย เรามีพิพิธภัณฑ์ที่สานต่อพัฒนาองค์ความรู้อดีตสู่ปัจจุบันและอนาคต เราวิจัยและพัฒนาเพื่อสิ่งที่ดีกว่าให้กับชุมชน สิบห้า ปีที่ผ่านมา เครือข่ายของเราจึงเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ พร้อมที่จะต้อนรับแขกผู้มาเยือน
รัฐบาลจำเป็นต้องใช้สารนี้
นะครับแล้วน้องมองทางซ้ายเราต้องเป็น
พวกเราเหล่านักศึกษาแดงทอง พร้อมใจสืบสานปณิธานของสมเด็จย่า ที่จะดูแลสังคมด้วยการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นแบบนี้ล่ะค่ะ
นะครับเนื่องจากอะไรเนี่ย
รางวัลที่ได้รับมาก็คือรางวัล The Best Creativity คือรางวัลความคิดสร้างสรรค์
เราได้เห็นรุ่นพี่ที่ใกล้จบกับผลงานที่รุ่นพี่ภูมิใจ และเราก็จะทำได้อย่างนี้บ้าง
ทำเกี่ยวกับระบบกล้องวงจรปิดนะครับ
Will be about uh, enterprise resource planning system. So.
วันที่พี่บัณฑิตสวมชุดครุยสีแดงทองอร่ามตาไปทั่วอาณาบริเวณ เราก็จะรอวันนั้นบ้าง
คือเราได้เรียนในมหาลัยที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ แล้วก็เป็นมหาลัยที่มีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน
ผมเลือกถูกแล้วครับที่ที่ได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เพราะว่า มหาลัยแห่งนี้ได้ให้โอกาสกับผมเยอะมากครับแล้วก็มีประสบการณ์อะไรมากมายที่ผมคิดว่าหาไม่ได้จากที่อื่นนะครับ
คิดว่านักศึกษาทุกคนในรั้ว แดงทองที่นี้อย่างเงี้ยค่ะ มีความภาคภูมิใจเหมือนกันที่สวมใส่ชุดนิสิตในนามนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยค่ะ
วันนั้นเป็นวันที่เราจะเดินออกไปสู่โลกกว้าง เหมือนมองออกไปสู่ดวงดาวที่ไม่สิ้นสุด ย้ำเตือนปณิธานของสมเด็จย่า ณ ลานดาวแห่งนี้ ถึงการเป็นคนดีที่มีหัวใจแบ่งปัน ภูมิรู้และภูมิธรรม จะอยู่กับน้องพี่สีแดงทองตลอดไป
ภูมิใจทุกครั้งที่ได้เป็นลูกของแม่ฟ้าหลวงนะคะ
ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่ สถานที่ศึกษาที่ให้ความรู้ที่อยู่แต่ในตำรานะคะ แต่ว่าที่นี่ให้เราได้เรียนรู้ถึงด้านการใช้ชีวิต
มีเหตุผลมากมายอะครับที่จะบอกว่า เนี่ยทำไมถึงมาควรมาเรียนที่นี่แต่แบบ มาหาเองให้เจอดีกว่าครับ
ไม่เคยเหือดหายจากใจน้องพี่